น้ำตาลชลิตาเปิดใจหลังดราม่าเดือด วอนมาดามเเพมอย่าปั่นกระแสถ้าป่วยให้ไปรักษา ปมดราม่าแฉะกันบนโลกโซเชียลรัวๆ กรณีไม่ยกมือไหว้ระหว่างน้ำตาลชลิตาและมาดามเเพม วันก่อนทำเอาน้ำตาลสุดเดือด ขอเข้าไปเม้นชี้แจงผ่านไลฟ์สดของมาดามเเพมว่า ได้ยกมือไหว้และมีพยานเห็นแล้ว จนมาดามเเพมต้องออกมาโพสต์ขอโทษไปเมื่อวันก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้มีการเคลียร์กัน โดยน้ำตาลชลิตาเปิดใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ก็งงสิคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเลย คือว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่ามันต้องมีอะไร ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวด้วย คือวันนั้นเราไปถ่ายรายการต่อจากเขา แล้วพอเสร็จแล้วเดินออกมาเราก็ยกมือไหว้ปกติ แต่ขณะนั้นมีโทรศัพท์สายเข้ามา เราก็เลยขอตัวไปคุยก่อน ก็เลยคุยยาวเพราะว่ามันต้องคุยเรื่องรายละเอียดงาน และพอหันมาอีกทีเขาก็ไม่อยู่แล้ว และเราก็ไปถ่ายรายการปกติ แต่พอกลับออกมายังไม่ได้ทันที่จะทำอะไรเลย ก็คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วย เพราะทางผู้จัดการก็บอกว่าหนูเกิดดราม่าอีกแล้ว เราก็เลยว่าเกิดดราม่าอะไรยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ ก็เลยบอกว่าเหมือนมีคนไปโพสต์ว่าเขามาเจอเราแล้วแต่ไม่ให้ความสนใจไม่ไหว้เขา เราก็เลยงง ซึ่งทางทีมงานทุกคนก็เห็นเหมือนกันว่าเราไหว้เขาแล้ว และก็มีทีมคนหนึ่งที่อยู่กับเราด้วย แล้วก็มีทีมงานที่อยู่กับเขาด้วย และยังมีทีมงานที่บอกว่าคนนี้คือมาดามเเพมนะ เราก็เลยสวัสดีค่ะ แต่พอหลังจากนั้นก็เลยมีเรื่องมีราวขึ้นมา เราก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถามว่าจะมีการเคลียร์ใจกันนอกรอบไหม คือเอาจริงๆเราไม่รู้ว่าเคลียร์อะไร เพราะมันไม่ได้มีอะไรจริงๆ และทีมงานก็โทรไปหา แต่ว่าเขาเองไม่รับ แล้วเขาก็บอกเองว่าไม่คุย เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยบอกอย่างที่เห็นว่าความจริงมันคือความจริง เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าเราผิดอะไร